ขอทำอย่างเดียวก็พอ ฉันขอแค่บอกความในใจ ไม่รู้จะเอ่ยคำพูดใด มันจะจริงใจยิ่งกว่านี้ยกมือสองมือปรบมือพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้าเจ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 ้าสูงสูงเจ้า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  One, two, three, four, five, six, seven.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เจเจตลินและศิลปินทุกท่านค่ะ มันไหมมัน แรงไหมแรง สี่ จี ไหม สี่ จี เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหลือช็อตสุดท้ายขอถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะขอทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะคะเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ปิดเป็นสีดำได้ไหม ใครจัดใครจัดที่ใครเป็นคนจัดที่
โอ้ยมีคนได้เสื้อดีใจอ่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำห้าท่า สี่ จี กันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยคนละมุม
เอ๊ะ พี่เจไงพี่เจ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกแขนหนึ่งเออเจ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 อ
ไม่ได้เต็มอ่ะ
น่าจะเด็กเอาล่ะ เชิญค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะสื่อมวลชนและ dealer ท่านใดนะคะที่สแกนบัตรจอดรถนะคะสามารถสแกนเป็น สิบสอง ชั่วโมงได้ ที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยนะคะ
อุ้ยแม่อยู่ไหนวะ
วันนี้ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบคุณลูกค้า TrueMove H ทุกๆคน แล้วก็ดีใจด้วยค่ะที่พวกเราจะได้ใช้ สี่จี กันแล้ว เป็นคนแรกๆของประเทศไทยก็ว่าได้ ครอบคลุมทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ และวันนี้จะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ค่ะที่คนไทยเราจะได้ใช้ สี่จี กันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณสื่อมวลชนและแฟนคลับทุกๆคนด้วยค่ะ ที่มาให้กำลังใจศิลปินของท่านกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สี่จี จาก TrueMoveH ค่ะ หมดหน้าที่ของดิฉันกะละแมแล้ว ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ